และคันนี้นะเอาไปเลยดอกเบี้ย 2.99
โอ้ยพิเศษไปเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
2.99 ลูกค้าค่ะสามารถผ่อนได้สูงสุด 84 งวด
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าผ่อน 4,000
4,000 เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องนุ้ย
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ ที่น่ารักของเราทุกคนเลยเนาะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้พี่ฟ้าค่ะเรามีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าบอกเลยนะ
ราคาพิเศษด้วยนะ
ใช่ราคาพิเศษ
ใช่
วันนี้นะคะ Toyota Yaris เป็นออโต้แล้วส่วน
ใช่
Nissan Almera เป็นเกียร์กระปุก เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันในส่วนของตัวออโต้นี้ก่อน
ตัว ใช่เริ่มที่ยาริสเลย
เนาะ ในส่วนของ Toyota Yaris ก่อนนะคะพี่ฟ้ารุ่นอะไรจ๊ะพี่ฟ้า
ใช่ค่ะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เนาะปี 2008 นะคะ ตัว TRD เนาะราคาอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นนะคะ เห็นรถแบบนี้เนาะผ่อนสบายๆเลยสำหรับ Toyota Yaris คันนี้น้องนุ้ยออโต้ด้วยราคาแค่
ใช่ค่ะ
20,000 เอ้ย 249,000 เท่านั้นเอง
โอ้โห
จ้ะ
บอกเลยราคานี่จับต้องได้ลูกค้า
เป็นไงถูกมากใช่
และตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษก็คือเป็นตัว TRD Sportivo ลูกค้า
ถูกต้องใช่ค่ะ TRD
นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าตัว TRD อ่ะมันแตกต่างจากตัวธรรมดายังไง
ใช่แล้วค่ะน้องนุ้ย
นะอย่างแรกเลยเราเห็นเลยก็คือในส่วนของตัวชุดแต่งเขา
ใช่ค่ะ
ด้านข้างด้านท้ายนะคะ ลูกค้า และตัวนี้เป็นสีขาวล้วนมีอาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อยเพราะตัวนี้บอกเลยยังไม่ได้เก็บสี
ใช่เดิมๆเลย
นะ ยังไม่มีการเก็บสีเก็บอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าอยากให้ดูอ่ะรายละเอียดนิดนึงสำหรับ ตัวนี้นะคะอ่ะไฟหน้าของเขากระจังหน้าของเขาก็สีขาวเหมือนกันค่ะลูกค้าอ่ะมา
ค่ะ
เรามาเริ่มกันในส่วนของตัวแม็กก่อน
นี่เป็นไงดูแม็กไปก็
ตัวนี้เราอยากให้ดูแม็กพี่ฟ้า
ใช่ค่ะน้องนุ้ย
หนูอยากให้ดูแม็กมากเลยเพราะตัวนี้เป็นแม็กดำและรถสีขาวอ่ะมันตัด
สวยมาก ใช่น้องนุ้ยนะ
มันสวยแล้วก็มันตัดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์VVTi ลูกค้าขาบอกเลยว่า
ใช่แล้วค่ะ
1 ประหยัดน้ำมัน 2 คุณเล่นโตโยต้าคุณไม่ต้องห่วงในเรื่องของ
จ้ะ
1 การ maintenance
ค่ะ
2 นะคะในเรื่องของค่าอะไหล่ต่างๆ บอกเลยว่าหายห่วง
ถูกมาก ถูกมากแล้วหาง่ายด้วย
หายห่วงเลย ใช่แล้วตัวนี้ปีอะไรนะคะพี่ฟ้า
ค่ะ ปี 08 น้องนุ้ย
ปี 08 ลูกค้าขาดอกเบี้ยน่าจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ
ใช่แล้ว
3.25 ประมาณนะประมาณค่ะลูกค้าแล้วก็เครดิตดีสามารถกู้ได้เต็มฟรีดาวไปเลยนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อยากจะให้มาลองดูกันว่าหน้าตาของเขาในตัวสปอร์ตTRD Sportivo เนี่ยมันแตกต่างยังไงนะคะแม็กเราให้ดูแล้วเนาะแม็กสวยมากๆเลยนะคะเครื่องยนต์ VVTi ค่ะตัวนี้ประหยัดน้ำมันค่า
ค่ะ
maintenance ถูกให้ดูนะขอบยางของเขาทุกตัวนะ
ยังสมบูรณ์
ใช่นะคะแล้วถ้าเห็นฟิล์มเขาตัวนี้เป็นแต่งฟิล์มสปอร์ต
ค่ะ ใช่น้องนุ้ย
ฟิล์มประหลอดอะนะคะต้องบอกว่า คือเขาแต่งสไตล์สปอร์ตด้วยเพราะว่ามันเป็นของ
สปอร์ตใช่
TRD ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะน้องนุ้ย
แล้วฟิล์มเนี่ยสะท้อนของเราเพราะว่ามันเป็นฟิล์มประหลอดเลยเนาะมองเห็นไหมว่าเป็นฟิล์มประหลอดน่าจะเห็นแหละดูดิ
มันก็เลยจะเห็นเราชัด
ชัดเจนมากนะคะอ่ะด้านล่างของเขา
ชุดแต่งค่ะ
ชุดแต่งอยากให้ดูชุดแต่งนิด่นึงเห็นไหมมีโลโก้
ใช
TRD Sportivo นะคะชุดแต่งด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลัง
ใช่แล้ว ด้านหลัง
นะดูนะชุดแต่งลูกค้าอยากให้ดู
อะ
ด้านหลังนิดนึง
เน่ชุดแต่งก็มีค่ะด้านล่างครบเนาะ
ตัวนี้เป็นตัวยังไม่ minor change พี่ฟ้าแต่ว่ามันสวยตรงที่ว่ามันเป็นชุดแต่ง
ค่ะน้องนุ้ย ชุดแต่ง TRD
ทั้งหมดใช่ค่ะ
ค่ะ
นะไฟของเขาก็จะเป็น ยาริสเนี่ยแตกต่างตรงที่ว่าไฟท้ายเวลาที่เขาถอยจะไฟถอยข้างเดียวนะ
ค่ะ ใช่อ๋อข้างเดียวเหรอน้องนุ้ย
ใช่ต้องบอกก่อนนะลูกค้า
ใช่ไหมมันคือเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ
พี่ฟ้า ใช่เพราะว่าบางลูกค้าบางท่านซื้อไปอ่ะ
เฮ้ยนึกว่าไฟเสีย
เขาคิดว่าไฟขาดถูกต้องนะจริงๆไฟถอยของยาริสตัวนี้นะจะมีไฟถอยข้างเดียวลูกค้าค่ะไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกติที่ทางศูนย์เขาทำมา
อ๋อค่ะ เนาะ ใช่
นะอ่ะดูโลโก้เขานิดนึงยังอยู่เหมือนเดิมนี่
ยาริสสมบูรณ์ค่ะน้องนุ้ยนะ
นะคะมากับสปอยเลอร์ครบทุกอย่างแล้ว
ใช่ ใช
นะคะชุดแต่งครบอยากให้ดูห้องเก็บสัมภาระเขา
่ น้องนุ้ยยังใหม่อยู่เลยนะ
ใหม่กริบเลยปี
ใช่ปี 08นะคะ
08 เดี๋ยวดูเบาะนะนี่ลูกค้าขาเบาะสามารถปรับได้นะ
พับลงไปได้เลยก็คือลูกค้าวางของได้เยอะนะคะ
ใช่ ถูกต้องนะคะหรือจะเอนให้สุดหรือจะนั่งแค่นี้หรือยังไงก็ได้
ก็ได้ใช่ค่ะ
ลูกค้าปรับได้ตามสรีระของเราเลย
ถูกต้องน้องนุ้ย
นะ อ่ะอยากให้ดูนิดนึงด้านท้ายของเขานะคะน็อตทุกตัวทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมลูกค้าขาคันนี้บอกเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าขาเดี๋ยวจะให้ดูด้านในนิดนึงว่า TRD เขาแตกต่างยังไงแผงประตูเขาก็จะมีโลโก้หรือว่ามีสัญลักษณ์ของเขาแบบว่าเป็นรอยชุดแต่งของเขาอ่ะพี่ฟ้า
เป็นแนวใช่ค่ะชุดแต่งของเขาเป็นออกแนวสปอร์ตสปอร์ตเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะเนาะอ่ะแล้วให้มาดูเบาะก่อนเลยเพราะว่ามันลายเดียวกันจะได้ดูไปพร้อมกัน
ใช่ลายเดียวกับข้างประตู
นะคะขออนุญาตให้ดูเบาะก่อนนะ
ค่ะ
ดูนะเบาะของเขาแต่งสปอร์ตเพราะยังไงนี่ดูด้านข้าง ด้านข้างของเขามันจะแนบกับสรีระเราพี่ฟ้า
ใช่แบบ slope นิดนึงค่ะ
ใช่นะคะเวลาเรานั่งเนี่ยไม่ปวดเมื่อย
ใช่น้องนุ้ย
นะแล้วก็มันห่อหุ้มตัวเรา
ค่ะ
นะคะแล้วก็เห็นไหมเขาแต่งเป็นตัว Yaris เลยตัวนี้
ใช่
อ่ะเดี๋ยวดูหน้าคอนโซลนิดนึง
ดูด้านหน้าค่ะ
นะคะตัวนี้นะลูกค้าถึงจะเป็นปี 2008 แอร์แบ็กคู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะเขามีแอร์แบ็กให้เราเรียบร้อยแล้วยาริสที่สำคัญลูกค้าขาอยากให้ดูช่องเก็บเขา 1
ใช่แล้ว เยอะมาก
2
ด้านข้างน้องนุ้ยด้านข้างนี่
3 นี่ 4 5 6นี่ที่สำคัญเอาไว้แอบซ่อนอะไรก็ได้
ข้างๆ ค่ะ
7 ตรงนี้ค่ะ
อ้าวมีตรงนี้อีกเป็นไงเยอะมาก
ลูกค้าขาบอกเลยว่ายาริสเนี่ย เป็นอะไรที่ห้องเก็บของเก็บอะไรเขาเนี่ยเยอะจริงๆ
เยอะใช่ไหมคะ ค่ะ
และส่วนวิทยุตัวนี้จะเป็นวิทยุเดิมของโรงงาน
เดิมๆเลยจากโรงงานค่ะ
ใช่ค่ะนะแล้วก็ตัวปุ่มแอร์
ควบคุมเขาจะทำเป็นแนวตรงนะของยาริสค่ะน้องนุ้ย
ใช่สวยมากๆพี่ฟ้าแล้วก็คันเกียร์เห็นไหม
ยังสมบูรณ์
หัวเกียร์ของเขาดูนะเป็นรอยเย็บแบบเหมือนดีไซน์สปอร์ตอะ
ใช่น้องนุ้ยแล้วก็ยังสมบูรณ์เลย
แล้วก็ไม่มีใช่สมบูรณ์มากพี่ฟ้าไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้น
ใช่ถูกต้อง
ดูพวงมาลัย
ค่ะ
พวงมาลัยก็เย็บมาอย่างสวยแล้วก็
ใช่แล้ว
ไม่ได้มีรอยนิดๆสักนิดเลยอะ
บ่งบอกให้รู้ว่าไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ
ใช่ค่ะแล้วตัวนี้กระจกพับข้างเป็นไฟฟ้าหรือเปล่าอ๋อตัวนี้เป็นปรับหมุนนะไฟฟ้านะคะแต่ว่าถ้าจะปรับเข้ามาก็คือใช้มือพับนั่นแหละเนาะทั่วไปนะคะให้ดูด้านหลังนิดนึงค่ะพี่ฟ้า
ค่ะ ค่ะ เนาะจ้ะ ค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากแล้วก็นั่งสบายนะคะนี่ข้างประตูก็จะเป็นเหมือนด้านหน้านะคะก็จะเป็นออกแนวแต่งตัวผ้าเหมือนตัวเบาะอะค่ะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ เขาเข้ามาด้านในตัวเบาะก็จะประมาณนี้เลยเป็นลายเดียวกันเป็นเบาะผ้านะคะออกแนวสปอร์ตนะคะแล้วก็นั่งสบายต้องบอกเลยว่านั่งสบายมากค่ะลูกค้าเนาะ
แล้วใครที่กำลังรอชมนะคะในส่วนของตัว
นิส
Nissan Almera
ถูกต้อง
Nissan Almera นะคะเกียร์ธรรมดามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของเกียร์ธรรมดามันแตกต่างกับเกียร์ออโต้ยังไง
ใช่ นี่เลยมารีเลยค่ะ
รุ่นอะไรคะพี่ฟ้าจ๋าตัวนี้
สำหรับคันนี้จะเป็น Nissan Almera เครื่องยนต์ 1.2 นะคะปี 2012 ค่ะ
นี่
ตัว E เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับค่นที่ชอบเล่นเกียร์นะคะราคาแค่ 219,000 บาทเท่านั้น
จ้ะ ใช ใช่ค่ะ โอ้โห ลูกค้าขา 219,000 บาท
ใช
แต่เป็น่เกียร์ธรรมดาแต่คุณได้ปี 12
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆแล้วสีดำเงาสวยมากๆเดี๋ยวเราจะขัดเคลือบแก้วให้เลยดีกว่าพี่ฟ้า
ใช่แล้ว ใช่ค่ะแถมเคลือบแก้วให้เลยพิเศษนะคะ
สำหรับคันนี้ เนาะ สำหรับด้านหน้าเขานะคะก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะกระจังหน้าโครเมียมตัวนี้บอกเลยว่าไฟเดิมๆ
ค่ะ ใช่แล้ว
และไฟใหม่มากพี่ฟ้า
ใหม่มากมาไฟใหม่มาก
ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนไฟใดๆทั้งสิ้นนะลูกค้า
ถูกต้องค่ะ
และคันนี้นะเอาไปเลยดอกเบี้ย 2.99
หูยพิเศษไปเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
2.99 ลูกค้าค่ะสามารถผ่อนได้สูงสุด 84 งวด
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าผ่อน 4,000
4,000 เองใช
4,000 บาทลูกค้าขาผ่อนไม่ได้เชียวหรือ
่ ค่ะ
ล้อของเขาตัวนี้จะเป็นล้อกระทะทั่วไปนะคะต้องบอกว่าเป็นล้อทั่วไปเลยแต่ว่ายางคุณได้ยางใหม่พี่ฟ้า
ค่ะ ใช่แล้ว ได้ยางใหม่มาก
ตัวนี้อยากจะบอกว่าลูกค้าขาคุณได้ยางใหม่ไปเลยนะคะคิ้วกันศาสตร์มาแล้ว
ค่ะ
มีคิ้วกันศาสตร์ให้ลูกค้าเสร็จสรรพมือจับของเขานะคะ จะเป็นโครเมียม
เป็นสีโครเมียม ใช่
ครบหมดแล้ว
ตัวไฟเขาก็จะออก slope slope หน่อยเนาะเป็นส่ไตล์ของ
ใช
Nissan Almera เลยนะคะนี่ตัวนี้เราก็จะมีสปอยเลอร์
ใช่ค่ะ ใช
มี่ไฟเบรกดวงที่3
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นะคะ ต้องบอกว่าสำหรับคันนี้ออปชั่นเต็มเลย Nissan Almera ราคาแค่ 219,000 บาท
ห้องเก็บสัมภาระเขาจะกว้าง
จะกว้าง
ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากพี่ฟ้าค่ะ
กว้างมากนี่
นะ เครื่องมือยางอะไหล่ทุกอย่างครบหมดเลย
ยางอะไหล่ครบ ใช่ค่ะ
จ้าด้านหน้าคอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำ
จ้ะ ค่ะน้องนุ้ย
สนิทเลยนะคะ สีดำสนิทเลยตัวแอร์
ใช่
วิทยุทุกอย่างนะคะ ก็เป็นของศูนย์
ใช่เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะน้องนุ้ยใช่ไหม
ปกติ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้แอร์ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้นี่ที่สำคัญ่เป็นเกียร์กระปุก
ใช ใช่แล้ว
ที่บอกแล้วนะคะว่า
จ้ะ
ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกลูกค้าขามองเห็นหรือเปล่าเอ่ย มองเห็นเนาะอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ใส่ช่องเก็บของก็มีเหมือนกัน
วางแก้วน้ำ
พรมตัวนี้นะคะต้องบอกว่าลูกค้าเก่าเขาดูแลดี เพราะเนื่องจากว่าเป็นพรมกระดุมนะเขาติดพรมกระดุมมารอบคันแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะน้องนุ้ย
แล้วก็เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนัง
จ้ะเป็นเบาะหนัง
แล้วก็เย็บตะเข็บสีแดงนะคะ
ใช่น้องนุ้ย
ตัวนี้ลูกค้าขาไม่ต้องไปเพิ่มเบาะหรือว่าใส่อะไรใหม่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วเพราะเบาะยังใหม่เนาะนุ้ยเนาะ
ตัวนี้เป็นใช่พี่ฟ้าตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึงนะจ๊ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังไหมคะ นี่ตัวด้านหลังลงมาดูด้านหลังนะคะ
นะ
ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เหมือนด้านหน้าแล้วก็เย็บตะเข็บสีแดงเหมือนที่น้องนุ้ยแจ้งเลยนะคะแล้วบอกเลยว่ามันออกมันยังใหม่มากอ่ะแล้วก็สวยสมบูรณ์จริง ๆนะคะ ยังไม่มีริ้วรอยแบบว่ารอยแบบใช้งานหนักนะ มีที่กั้นนี่
ใช่จ้ะ
มีที่กั้นด้วยที่เท้าแขนนะคะ วางแก้วน้ำได้2ใบ
ถูกต้อง
เป็นไงสำหรับคันนี้ Nissan Almera เรากว้างมากนะคะ เนี่ยนั่งแบบเหลือๆเลย เหลือมากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เนาะสำหรับวันนี้นุ้ยกับพี่ฟ้าขอฝากไว้ก่อนกับขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามทุกท่านเลยขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ